สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะกรมอุตุประกาศฉบับที่ 4 เตือน 9 จังหวัด กรมอุตุประกาศฉบับที่ 4 เตือน 9 จังหวัด วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 65 ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาอากาศแปรปรวนบริเวณภาคเหนือตอนบนมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 6 กุมภาพันธ์ 2565 ฉบับที่ 4 ลงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 ในช่วงวันที่ 4-6 กุมภาพันธ์ 2565 คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่และอุตรดิตถ์มีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสในภาคเหนือตอนบนสำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 3-11 องศาเซลเซียสกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้และหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่เกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย อันหนึ่งบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอีกระลอกจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดลง อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุเพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ